ครับ ถ้างั้นกลับมามติครม.นะฮะวันนี้วันแรกก็จะมีทั้งเรื่องที่เกริ่นมาเมื่อกี้มีทั้งค่าไฟน้ำมันฟรีวีซ่านะฮะ มาดูเรื่องแรกกันก่อนเรื่องฟรีวีซ่าเนี่ย
ครับพี่โฟกก็
หลักหลักหลักๆก็คืออยากให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยกลับมาในไทยมากขึ้นตอนต้นปีเนี่ยพอจีนเขาเปิดประเทศจีนเปิดประเทศตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วฮะตอนต้นปีเนี่ยจีนเริ่มกลับเข้ามาเยอะขึ้นแต่ว่าพอดูช่วงหลังเนี่ยจีนมันดูเริ่มแบบไม่ไม่ได้แบบ growth คือยังเข้ามาอยู่นะฮะแต่ว่าตอนต้นปีมันขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันเริ่มแบบนิ่งๆ แทนที่ว่ามันจะขึ้นไปต่องี้ไปเรื่อยๆฮะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราควรจะต้องกระตุ้นกันหน่อยไหมหนึ่งในมาตรการกระตุ้นที่เขาใช้กันก็คือลดเนี่ยฟรีวีซ่าแหละคือ
ครับ ซึ่งฟรีวีซ่าเนี่ยจริงๆมันก็ช่วย ลดประมาณสักพันถึงสองพันบาทนะครับ
อ่าฮะปกติเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยมันจะขอวีซ่า on arrival ได้ก็คือไม่ต้องทำวีซ่ามาจากที่นู่นมาทำวีซ่าที่ที่สุวรรณภูมิได้เลยนะฮะฟรีวีซ่าเนี่ยก็น่าทำให้
อืม
process เนี่ยมัน smooth ขึ้นค่าใช้จ่ายมันอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นเพราะว่าเวลาเขามาเที่ยวเขาต้องใช้ตังค์เยอะอยู่แล้วแต่อันนี้ก็คงช่วยได้บ้างระดับหนึ่ง
ครับ หมายว่ามันด้วยความที่มันไม่ได้ช่วยเยอะเนี่ยมันอาจจะมีผลกับคนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เป็น tier สอง tier สามเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์อาจจะรู้สึกน่ามาเที่ยวมากขึ้น
sensitive อ่าอ่าใช่ พวก backpack อ่ารวมถึงทัวร์ด้วย พอทัวร์ไม่มีค่าวีซ่าอย่างเงี้ยต้นทุนในการจัดทัวร์ก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นทัวร์ก็อาจจะแบบว่าอ่ะเปิดแพ็กเกจที่ที่น่าสนใจมากขึ้นราคาถูกขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็นักท่องเที่ยวที่เป็นกรุ๊ปเนี่ยก็อาจจะเข้ามามากขึ้น
ครับ อืมแต่ถ้า
ซึ่งส่วนใหญ่ที่เป็นกรุ๊ปเนี่ยจะเข้ามาเนี่ยพักโรงแรมที่เป็นแบบ สามดาวสองดาวลงมาอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงแรกๆเอ่อนักท่องเที่ยวที่เข้ามาปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เที่ยวหลังโควิดเลยเนี่ยคือโควิดเปิดปุ๊บออกมาเที่ยวเลยเนี่ยส่วนใหญ่มีตังค์นั่นแหละ
อืม
แล้วคนมีตังค์เนี่ยส่วนใหญ่ก็พักโรงแรมสี่ดาวห้าดาวอะไรเงี้ย
ครับแล้วฟรีวีซ่าก็ไม่น่าจะมีผลกับการตัดสินใจเท่าไหร่นะครับ
อ่าไม่ได้ ใช่ซึ่งคนพวกนี้ผมว่า ใครที่มาได้เนี่ยมาหมดแล้วแหละแต่ไอคนที่ลองลองลงมาเนี่ยอาจจะยังตัดสินใจอยู่ลังเลมาดีไม่มาดีอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับก็ภาพนี้เอามาให้ดูครับเส้นสีขาวด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวจีนนะครับผมที่มา
ฮะ
มาเที่ยวโรงแรม สี่ถึงห้า ดาวนะครับอันนี้จะเป็นตัวเลขของทางของทางจีนเลยนะครับเขาจะมีเอ่อเกี่ยวกับกรมท่องเที่ยวของเขาอยู่นะครับก็อยู่ประมาณสัก
ฮะ เออ ฮะ
ห้าแสน กว่ารายนะครับผมในขณะที่เส้นล่างสุดนะครับสีเอ่อส้มๆนะครับผมจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เที่ยวสามดาวลงมานะครับก็แสนกว่า
อืม ซึ่ง ชัดเจนเลยว่าสี่ห้าดาวเนี่ยมาก่อนในขณะที่ตัวสามดาวเนี่ยยังยังมาไม่เยอะมาก
เยอะกว่า ใช่ครับ อืมซึ่งถ้าถ้านโยบายตรงนี้มาก็คิดว่าเส้นด้านล่างสุดนะฮะนักท่องเที่ยวสามดาวลงไปก็อาจจะเร่งตัวขึ้นมาได้นะครับผม
ฮะ พูดพูดถึงเรื่องนี้ผมนึกได้มีเรื่องอยู่เรื่องที่ผมลืมเล่าให้ฟังเมื่อวันศุกร์ก็คือตอนที่ผมไปงานเจฟที่ฮ่องกงอะฮะก็ พอเวลาไปงานเนี้ยก็เจออย่างที่เล่าให้ฟังคือเจอนักลงทุนหลายหลายกองมากใช่ไหมหนึ่งในกองที่ผมเจอเนี่ยเป็นกองเป็นกองจากจีน ซึ่งเป็นกองที่ใหญ่มากๆ
อืม
เป็นอันดับต้นๆของประเทศจีนเลยคือประเทศจีนมันใหญ่นะฮะกอง fund เนี่ยใหญ่แบบใหญ่สุดๆเลยฮะแล้วก็คุยเรื่องเรื่องไทยเนี่ยฮะผมก็บอกว่าเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันดูเหมือนจะ
อืม
soft ลงไปช่วงหลัง ตอนแรกเราคิดว่าปีนี้ได้ห้าล้าน ตอนนี้ครับว่าสักสี่ล้านอะไรเงี้ยฮะแล้วเขาก็ถามผมกลับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ผมก็ตอบไปว่าเออมันก็มีหลายประเด็นนะทั้งเรื่องเอ่อเรื่องเศรษฐกิจจีนเอ่ยเรื่องจีนที่ว่าขอพาสปอร์ตเรื่องโลจิสติกเนี่ยขอพาสปอร์ตต้องไปต่อคิวหรือรัฐบาลไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนมากนักเนี่ย คำตอบของเขาเนี่ยผมแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเขาบอกว่าเขาเป็นคนจีนเขาบอกว่าเนี่ยเขาได้ยินเรื่องเล่าพวกนี้มาเยอะมากจากนักวิเคราะห์จากประเทศไทย
อือฮึ ครับ
แต่ว่าในฐานะที่เขาเป็นคนจีนแล้วก็ทำงานวงการเนี่ยเขาไม่เคยเห็นประเด็นพวกนี้เป็นอุปสรรคเลยนะ
อืม
แล้วก็ไอ้เรื่องไอ้พาสปอร์ตขอนานๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆทุกวันนี้ขอออนไลน์ได้วันสองวันก็ได้นะเขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนไทยถึงคิดว่าอันนั้นเป็นปัญหา แล้วผมก็เลยถามกันว่าอ้าวแล้ว you คิดว่าอะไรคือเป็นปัญหาเขาบอกว่ามีอยู่สองอันอันแรกก็คือตัวราคาแพ็กเกจกับราคาตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันแพงมากเมื่อเทียบกับก่อนโควิด ซึ่งอันนี้เป็นปรากฏการณ์ทั่วโลกไม่ใช่แค่เฉพาะไทยอย่างเดียวผมบินไปฮ่องกงบินไปสิงคโปร์โรงแรมเนี่ยที่เคยพักหมื่นบาทเนี่ยตอนนี้คือจ่ายเกิน สองหมื่น หมดแล้วก็ตั๋วเครื่องบินเนี่ยเคยจ่ายอยู่แบบหมื่นเดียวตอนนี้ หมื่นห้า หมื่นหก อะไรเงี้ยฮะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งอันนี้ผมเซอร์ไพรส์เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเหมือนกันเขาบอกว่า คุณเคยได้ยินข่าวไหมว่ามันมีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเมืองไทยแล้วก็โดนอุ้มโดน kidnap
อืม
เออผมก็เลยงงว่าเอ้ยมันมีข่าวนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยคนจีนพูดถึงข่าวนี้กันเยอะนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งส่วนที่ทำให้เอ่อคนจีนอาจจะไม่กล้ามาแต่ผมไปเช็คข่าวสุดท้ายแล้วคือเหมือนคนจีนเขามีปัญหากันเองเขาอุ้มกันเองมันไม่เกี่ยวอะไรกับไทยเลยอะไรเงี้ยฮะแต่ผมคิดว่าเนี่ยพอมีรัฐบาลใหม่เนี่ยช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่มีรัฐบาลคนอาจจะไม่ค่อย
อ๋อครับ
confident เท่าไหร่แต่พอมีรัฐบาลเนี่ยฮะการเมืองเริ่มนิ่งเงี้ยผมคิดว่าไอ้ ความกังวลเรื่องพวกนี้มันจะค่อยๆลดลงไปแล้วก็พอมีรัฐบาลรัฐบาลสนับสนุนมีการโปรโมทมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะเพิ่มความมั่นใจคนจีนมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ประกอบกับเรื่องวีซ่าอะไรเงี้ยจีนก็อาจจะมี upside เหมือนกันนะในอนาคตถึงแม้ตอนนี้อาจจะยังแบบเฉยๆอยู่นะฮะ
อืม ครับทีนี้ก็มาดูโรงแรมที่
ได้ประโยชน์
ของเอราวัณนะครับผมก็จะมีโรงแรมเป็นแบบ
อ่าฮะ
tier แบบประหยัดนิดนึงนะครับเป็น Economy นะครับผมก็เอราวัณเนี่ย
ฮะ
เอ่อระดับ Economy กับแบรนด์ Hop Inn ซึ่งก็เป็นระดับแบบประหยัดเหมือนกันนะครับผมเขามีทั้งหมด หกพัน ห้องจาก หมื่น ห้องนะครับก็คิดเป็น
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่เขายืนเนี่ยน่าจะน่าจะรับประโยชน์จากถ้าเกิดกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนสามดาวลงมาเนี่ยเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ
ฮะ แต่เอราวัณช่วงที่ผ่านมานี่ก็ perform ได้ค่อนข้างดีนะผมเลือกเอ่อเอ่อเอราวัณช่วงที่ผ่านมาก็เป็นตัวที่แบบตัวเล็กๆที่ตอนแรกๆอ่ะ centel กับมินขึ้นไปก่อน
อืม
แล้วก็เอ้ยเอราวัณยัง laggard อยู่ตอนนี้เอราวัณ
ครับ ใช่เดี๋ยวภาพถัดมาจะเห็นภาพเลยครับว่าเอราวัณเนี่ยช่วงที่ผ่านมาก็
พุ่งกระฉูดแล้ว เดือน
Perform ขึ้นมาแล้ว
เอ่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่ขึ้นมาจากสี่บาทฮะขึ้นมาห้าบาทหกอะครับแบบขึ้นอย่างเดียวเลยครับแบบไม่ไม่ไม่มีย่อเลย
ครับแต่ว่าโดย sentiment ก็โดนเชิงกลยุทธ์ยังพอไปได้อีกนิดนึงไหมครับพี่ฟุก
คือเอาเอาจริงราคาก็ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ upside มันอาจจะจำกัดแล้วแต่ผมคิดว่าเรื่องฟรีวีซ่าอะไรเงี้ยมันคงผลักดันให้หุ้นทั้งกลุ่มโดยเฉพาะหุ้นเล็กเนี่ยอาจจะอาจจะมีได้อีกช็อตหนึ่งนะฮะก็ก็ถือว่าอาจจะเล่น trading ได้นะฮะตัวนี้แต่ถ้าพื้นฐานเนี่ยเอ่อราคาตรงนี้อาจจะแบบตึงๆนิดนึงถ้าเป็นพวกเอ่อ centel หรือตัวใหญ่ๆอย่างมินอะไรเงี้ยผมคิดว่ามีโอกาสที่จะ recover มากกว่าได้อยู่อย่าง
แล้ว centel ก็ laggard ด้วยนะครับลงมาแล้วด้วย
ใช่ ใช่ฮะ
ครับ ที่มันลงมาเนี่ยเพราะว่ากำไรไตรมาสสองเนี่ยมันออกมาต่ำกว่าคาดแบบ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวรายการพิเศษนะครับ
ฮะ
ก็จะเป็นเขาไปรับรู้ค่าใช้จ่ายจาก เอ่อ โรงแรมในโอซาก้าที่เขาไปลงทุน
อืม
แต่ว่ารายได้พอดีมันเพิ่งจะเปิด
มันยังมันมันยังมันยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่
ใช่เนี่ยเขาเพิ่งเปิดตอน หนึ่ง กรกฎาคมครับพี่โฟกปรากฏว่าผ่านมา
ฮะ
สอง เดือนครับผม ตัว occupancy rate เร่งตัวขึ้นมาเร็วมาก ตอนนี้อยู่ประมาณ
ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ใช่จะบอกว่าในงานเจฟเอ่องานเจฟฟรีย์ที่ฮ่องกงฮะ centel ก็ไปรถโชว์กับเราเหมือนกันแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้คุยกับ centel เหมือนกัน centel ก็บอกว่าตัวโอซาก้าเนี่ยเสียงตอบรับดีมากแล้วก็เป็นโรงแรมที่เขาค่อนข้างมั่นใจว่าเอ่อหรูหราแล้วก็คนน่าจะชอบแล้วก็ occupancy rate น่าจะดีเพราะฉะนั้นมันน่าจะ ramp up ได้เร็วซึ่งตัวเลขออกมาก็
ครับ
ramp up ได้ค่อนข้างเร็วเหมือนกัน
คือสองเดือนเจ็ดสิบนี่ถือว่าผลตอบรับดีมากนะครับ แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
นี่ยังไงก็กำไรอยู่แล้วนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ แล้วก็เอ่อในประเทศเนี่ยยังโอเคอยู่แต่เขาบอกว่าตัวต่างประเทศที่มัลดีฟเนี่ยอาจจะยัง soft ๆหน่อยช่วงช่วงที่ผ่านมานะฮะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ soft soft rate อาจจะโอเคก็เลยแยบๆขอว่าเดี๋ยวอาจจะลองไป company visit ที่มัลดีฟดูนะฮะ
<chuckles> ครับ
ในแง่พื้นฐานเรายังชอบอยู่นะฮะราคาเป้าหมายห้าสิบเก้าบาทนะ upside จาก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเอ่อถ้าเล่นตัว hotel เนี่ยผมว่าหุ้นใหญ่อย่าง centel เอออย่างมินเออเนี่ยดูน่าสนใจ
ครับ